นั่นแหละครับ ผมรู้สึกแบบ strong I feel strong baby อย่างนั้นแหละ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมในเต้คนเดิมนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า Training Simulator นะครับ หรือแปลเป็นไทยก็คือ นี่ครับการฝึกออกกำลังกายนะครับ แล้วมันมีวงเล็บว่า TH ด้วยนะครับ ดูจากสภาพแล้วน่าจะเป็น map ของคนไทยนะครับ ไอเชียนี่มันคิดคอนเทนต์ไม่ออกครับทุกคน เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เอาเป็นว่าเราไปเข้าเกมกันเลยดีกว่านะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้เราอยู่ในเกมนะครับ แล้วตัวกูหายไปไหนวะ โอ้ยเฮียตัวเฮียอะไรวะน่ะไอ้พึ่งเอานี่ตัวกูเลยเนี่ย โอ้โหไอ้พึ่งทำไมสภาพกูมันเป็นอย่างงี้วะฮะ แล้วมึงดูนั่นสิครับ ยักษ์ใหญ่ใจเกเรทั้งสองตัวนั้น แม่งผมไม่รู้ว่ามันฟิตไปกี่เดือนกี่ปีนะมันถึงได้สภาพอย่างนั้น เฮ้ยเขาบอกว่า a fight is start right now การต่อสู้ได้เริ่มขึ้นแล้วคืออะไรอ่ะ เพิ่งลองเข้าร่วมไปดิ เดี๋ยว เอาไอ้เหี้ย แล้วกูไม่อยู่ตรงนี้โอ้วแล้วกูจะสู้เขาได้ไหมเนี่ยเฮ้ยตัวยังเป็นขี้ก้างอยู่เลยไอ้เวนเฮ้ยแล้วนั่นมันมีอะไรด้วยน่ะอย่าพึ่ง มาเถอะไอ้เวนมา เจ้า พี่มีมาจองทุนนะน้อง <laughs> โอ้โหกูตีเข้าทีละ10โอ้มัน เฮียมันตีเข้าที่3,000อะไรวะ เฮ้ยเฮียนี่แม่งมันไม่ใช่มนุษย์ครับ เฮีย แม่งตัวก้างเหมือนกูทำไมมันเสือกอย่างงี้วะฮะมันเสือกตีเร็ววะ เอาเป็นว่าเราไปฝึกซ้อมร่างกายกันดีกว่าครับ การที่เราจะ ฝึกกล้ามเนื้อของเรานั้นขั้นแรกเลย ผมคิดว่าเราต้องเริ่มจากการออกกำลังกายที่เบาๆก่อนนะครับเนี่ยแล้วทำไมกูต้องแอบเสียงด้วยวะ เอาเป็นว่าผมจะ sit up นะครับ sit up ได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ อ๋อโอเค ผมสามารถweight training ได้นะครับผมโอเคเราเริ่มกันเลยดีกว่าครับ โอ้นั่นแหละครับท่านผู้ชม ยกไป โอ้โหผมแบบรู้สึก strong มากเลยแต่วันนี้ นั่นแหละยกไปงั้นครับท่านผู้ชม การที่เรายกแต่ละครั้งมันต้องมีเสียงนะครับ เดี๋ยวเชียร์ในไข่วะนะโอ้ใจเย็นครับพี่ เดี๋ยวผมขอออกกำลังกายก่อนได้ไหมครับ แบบเรามาออกกำลังกายนะครับ เพื่อให้แบบมีกล้ามเนื้ออย่างนั้นแหละ นั่นแหละครับ ผมรู้สึกแบบ strong I feel strong baby อย่างนั้นแหละ ดูสิครับท่านผู้ชมผมรู้สึกแบบแข็งแกร่งแล้วตอนนี้103แล้วครับผมคิดว่าเราน่าจะพอกับการ weight training เลยนะครับนะต่อไปเราจะมาลอง sit up กันดูนะครับไม่รู้เหมือนกันว่า sit up ได้เปล่า เอ้ยมันไม่ใช่การ sit up แต่มันคือการยกน้ำหนัก ใช่ปะวะเออนั่นแหละยกน้ำหนักแหละ เอ้ย อันนี้น่าจะเพิ่มอะไรสักอย่างนะครับแต่ทำไมอ๋อ เพิ่มเพชรด้วยนะครับ เฮ้ยคุณผู้ชมมันเหมือนจะมี quest ให้เรารับด้วยครับตอนนี้ผมเสร็จไป2 quest เอ้ยวิได้มา1,000 เพชรเพชรเอาไปทำอะไรได้เดี๋ยวแป๊บตุกลองไปดูก่อนดิเอ้ยไอ้หนุ่ม ผมตอนนี้ก็แบบรู้สึกแบบถึงความแข็งแกร่งแล้วครับนะที่มันก่อขึ้นในตัวผม เอ้ย อย่าเพิ่งอ้าวไอ้ก้างเชี่ยนี่ มึงขอสักทีเถอะวะ19มึงต่อยอะไอ้ก้างไอ้เชี่ยทำไมต่อยไม่โดนวะ ต่อยมันต่อยมันเฮ้ยไอ้เชี่ยนี่มันหลบหมัดอย่างฉุนผม เฮ้ยมันต่อยผมโดน เชี่ยนี่มึง19ไปเฮ้ยปกติมึงต้องตายได้นี่มาหรือเรื่องมึงเยอะจังวะฮะเรื่องมึงเยอะจังวะ เฉยต่อยไม่โดนครับ1,000 เพชรเนี่ยมันให้เพชรเรามาแล้วน่าจะสู้ได้เราน่าจะสู้อะไรได้นี่ว่ามันให้เพชรเรามาเนี่ย เดี๋ยวเพิ่งสัตว์เลี้ยงป่ะมีสัตว์เลี้ยงมาวะแล้วทำไมวิ่งไม่ได้วะโอ้โหเบน เดี๋ยวลองไปต่อยอีกทีดิมาผมพร้อมที่จะ rematch แล้วครับทุกคน ไม่รู้กันว่าจะสู้ได้เปล่าดูจากสภาพแล้วไอ้ห่า โอ้ไอ้เหี้ยนี่มันไอ้นี่มันไอ้ตัวเกิดใหม่ปะเนี่ยไอ้สัตว์กูรู้นะมึงโอ้ยโหเหี้ยมึงตีมันพันน่ะลุงจะชนะมึงได้เหรอกูไม่สู้ครับกู วิ่งหนีครับอย่าแล้วพี่ชายไปมึงต่อยกันไปเพื่อนมึงต่อยกัน อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เฮ้ยเหี้ยมันต่อยอีกแล้วมันล้มไป2 คนแล้วเว้ย เชี่ยใจเย็นครับพี่เขาคุยครับอีกหนึ่งวิครับพี่เดี๋ยวหมดเวลาครับไม่ได้หลักผมครับ มันมีโค้ดได้ใส่ด้วยแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าโค้ดมันชื่ออะไรอ่ะ อ๋อต้องไปกดชื่นชมก่อนถึงจะได้โค้ด โอ้ขี้เกียจว่ะ
A few minutes later.
เอาแล้วครับน้องๆทุกคนตอนนี้พี่ก็ได้ทำการ weight training มาเป็นเวลา 24 ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็บอกเลยว่าใช้เวลานานพอสมควรนะครับนะตอนนี้พี่ก็มี ค่าความแข็งแกร่งอยู่ที่ 4,500 แล้วนะครับผมนะกับเพชรอีก 3,908 ทุย กับเพชรอีก 3,980 นะครับ มาเรามาลองสุ่มสัตว์เลี้ยงกันดีกว่านะครับ ไอชิ้นนี้ก็ มึงห้าวอ่ะเดี๋ยวรอกูได้สัตว์เลี้ยงก่อนไอเบน มึง ปองอะไรวะ เฮ้ยเชี่ยนี่มึงต่อยกูอีกแล้ว แม่มึง กดไข่แล้วอีกทีเอง เฮ้ยสีทองว่ะ แม่งได้อะไรวะ อะไรอะมันไม่ได้ทำอะไรได้อะ วิวัฒนาการ บวก3คิตตันเอ้ยสวยว่ะอันนี้สวมใส่ดิ มับก็ให้ ใส่อย่างไหนใส่อย่างไหนอันเนี้ย ฮะกดใส่อย่างเนี้ย เฮ้ยเชี่ยก้างมึงแม่งไอสัตว์กูรู้นะมึงไอ้นี่เกิดใหม่มาเยอะนะไงกูว่าอะไรไอ้เหี้ยต่อยกูทีเดียวกูแตกเลยเฮ้ย เอาเป็นว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับนะถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยล่ะนะวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ